เนี่ยปลากินมันเป็นอย่างเงี้ยกระตุก เนี่ยเห็นปะมันดึงขึ้นแล้ว สวัสดีครับนาวันนี้ผมได้มาตกปลาอีกนะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 สิงหานะครับนี่ครับผมจะมาตกตรงนี้ครับทางปากคลองครับฝั่งนี้ แต่ก่อนผมก็ตกฝั่งนู้นครับ ต่อไปมาแล้วเมื่อกี้มีคนเยอะเดี๋ยวก็ลองลงตรงนี้ดูครับ เงียบๆดีครับตรงนี้ผักตบก็น่าจะกั้นตรงนั้นอยู่ เดี๋ยวเราจะตีตรงไปตรงนี้ ลองดูครับว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัวไหมกับหมายคลองตาขำนะครับ ครับวันนี้ผมก็มาด้วยเหยื่อลิซ่านะครับ เป็นเหยื่อผมเองครับ เป็น เหยื่อสูตรสำเร็จครับ ผสมน้ำใช้ได้เลย เป็นเหยื่อทดลองนะครับ ยังไม่ได้มีวางขายนะครับผมเนี่ย ส่วนปลายสายก็จะมีเบ็ดแบบขอเดียวกับ2ขอนะครับตะกร้อวิ่ง ชิ่งก็ มีลำของเก่าติดอยู่ ตะกร้อวิ่งครับ ชิ่งก็ตอนนี้ครับเบ็ดขอเดียวเบ็ด 0.8 นะครับ น้ำไหลนิดๆหรือใส่แค่นี้พอ ครับเนื้อเหยื่อลูกแรกครับ ก็เม็ดโฟมนะครับเม็ดโฟม ถ้าเบ็ด2ตัวก็เม็ดโฟมเหมือนกันเม็ดโฟม 100% เม็ดนี้ผมจะไม่เหน็บนะครับ ก้อนแรกใหญ่ๆหน่อย เอาละครับตัวแรก ลงเบ็ดได้4คันครับผม คันที่4กินคันที่4พอดี เดี๋ยวมาดูว่าปลาอะไร มาแล้วครับ ตะโกกตัวแรก เกี่ยวกิ่งไม้ดีนะกิ่งไม้หลุดออกมาได้ นี่ครับตะโกกตัวแรกใหญ่นะครับเนี่ย ผักตบลอยมาครับ ก็เลยต้องวางหัวทิ่มอย่างนี้ ไม่แน่ใจจะเห็นนะ นี่ครับนะ ตะโกก โอ้โหใหญ่ครับเนี่ยโกกแขนนะครับเนี่ย ใหญ่มาก ดูฝ่ามือผมครับ นี่ครับ โอ้โห ตะโกกสวยๆ ใหญ่จัด ปลากิน เนี่ยปลากินมันเป็นอย่างเงี้ยกระตุก เนี่ย เห็นปะมันดึงขึ้นแล้ว
อ๋อ
อยู่เปล่า
ได้เดี๋ยวพี่
มันจะดึงขึ้นปื๊ด ปลาอะไร ตะเพียน อ๋อ ปลากระมัง เป็นปลากระมัง นี่ครับ ปลากระมัง ตัวที่สามนะ พันกันลุงตุงนังเลย นี่ครับ ปลาตะโกก ไซส์สวยแล้วครับ โอ้โห กระมังตัวใหญ่ครับ กินแล้วนอนเลยครับ นี่ครับปลากระมังตัวสวยๆครับผม อ๋อตะเพียนใหญ่ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆฝ่ามือเลยครับใหญ่มากตัวนี้ โอ้โห เต็มมือเลย ตะโกงามๆนี่ครับ ปลากินเบาๆครับไม่แรง ครับก็จะได้เวลากลับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้นะครับ ว่าเราจะได้สักกี่ตัวครับ คลองตาขำครับ ลงเบ็ด 10 โมงครึ่งนะครับ ลงเบ็ด 10 โมงครึ่งตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วครับผม มาดูผลงานว่าจะได้สักกี่ตัว พอได้ครับตะโกกไซส์สวยนะครับตะเพียนใหญ่อยู่ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนครับว่าจะได้สักกี่ตัว